สวัสดีค่ะ ไผ่เลี้ยงสะดิ้งและไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นไผ่ที่ปลูกเพื่อกินหน่อนะคะ ลำของเขาสามารถใช้งานได้เช่นกันกับไผ่ที่ปลูกใช้ลำค่ะ แต่ว่าจะไม่มีความแข็งแรงเทียบเท่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไผ่ที่ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมนำไปปลูกเพื่อจำหน่ายหรือขายหน่อ ด้านซ้ายมือสองต้นค่ะ จะเป็นไผ่เลี้ยงสะดิ้งนะคะ ไผ่เลี้ยงสามฤดูที่ออกหน่อให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งสามฤดูเลยค่ะ แต่ถ้ายิ่งช่วงไหนที่มีระบบน้ำนะคะ ดินชุ่มชื้น ปุ๋ยดีนะคะ ไผ่ตัวนี้สามารถออกหน่อให้เราเยอะมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ ด้านขวามือนะคะสองต้นเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามค่ะ ไผ่บงหวานทานหน่อสดได้โดยที่ไม่ต้องต้มนะคะ ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์รากทะลุถุงนะคะ ไม่มีสารไซยาไนด์คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์สามารถทานได้ค่ะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลนาเลียง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมค่ะ แปลงไผ่ผสมผสานสวนธนภัทรสกลนครยังมีไผ่อีกหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกชมกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนทักมาพูดคุยได้ค่ะ สอบถามได้เลยนะคะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ